ช่อง LEE USA มีการปรับเปลี่ยนโฉมใหม่นิดหน่อย หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ และในวันนี้ก็จะมีการประกาศผู้โชคดีที่ชนะการประกวดคำขวัญของช่อง LEE USA ด้วยค่ะ สามารถติดตามได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ส่วนเรื่องของ stimulus check 2 วันนี้ก็มีข่าวดีนะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้เสนอให้ใช้งบประมาณคงเหลือของ Covid Relief Fund จำนวน 3 แสนล้านเหรียญสหรัฐ เอาออกมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนชาวอเมริกันค่ะ ดราม่า Nancy Pelosi ก็ยังไม่จบนะคะ เจ้าของร้านซาลอนที่ Nancy Pelosi ไปทำผม ตอนนี้ได้รับผลกระทบหนัก เพราะว่าโดนขู่นะคะ แล้วก็จนทำให้ต้องปิดร้านหนี แล้วก็เธอก็ได้ไปเปิดรับระดมทุนเพื่อที่จะไปสร้างร้านใหม่ ตอนนี้จำนวนเงินก็ทะลุกว่า 200,000 เหรียญแล้ว ส่วนที่หน้าบ้าน Nancy Pelosi ก็ไม่น้อยหน้านะคะ มีคนไปปักหลักชุมนุมเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเจ้าของร้านซาลอนเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกา และอัปเดต stimulus check 2 ประจำวันที่ 7 กันยายนค่ะ ใครเข้ามากันแล้ว และอยากติดตามข่าวเงินช่วยเหลือรอบ 2 นี้ 1,200 เหรียญก็อย่าลืมกระหน่ำกดไลค์ด้วยนะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ ล่าสุดทรัมป์ได้ออกมาบอกว่า เรารัฐบาลกลางสหรัฐมีเงินที่ไม่ได้ใช้ในบัญชี 3 แสนล้านเหรียญสหรัฐ ผมยินดีที่จะปล่อยเงินก้อนนี้ออกมา แต่ก็จะขึ้นอยู่กับสภาสหรัฐ และผมจะใช้เงินส่วนนี้แจกจ่ายไปยังชาวอเมริกัน และยังกล่าวต่ออีกว่า เงินตรงนี้เป็นเงินที่เรามีอยู่แล้ว และยังไม่ได้มีการใช้จ่าย ผมคิดว่าตามทฤษฎีมีวิธีการที่ผมสามารถเอาเงินส่วนนี้ออกมาใช้ได้เลย แต่ผมคิดว่ามันเหมาะสมมากกว่าที่จะดำเนินการเรื่องนี้ผ่านสภาสหรัฐ การอนุมัติเงินก้อนนี้ สภาสหรัฐสามารถทำได้ง่ายมากๆ เป็นการอนุมัติด้วยการเขียนประโยคเพียงหนึ่งประโยคเท่านั้น และยังกล่าวต่ออีกว่าฝ่ายเดโมแครตควรจะผ่านมตินี้ เพราะพรรครีพับลิกันก็พร้อมเสมอที่จะปล่อยเงินก้อนนี้ออกมา ที่ทรัมป์พูดมาทั้งหมดเขาหมายความว่า ตอนนี้รัฐบาลกลางสหรัฐมีงบคงเหลือโควิดอยู่ 3 แสนล้านเหรียญสหรัฐที่ไม่ได้มีคนเอาไปใช้ และทรัมป์เสนอให้เอางบตรงนี้ เอาออกมาแจกจ่ายเป็นค่า stimulus check 2 ต่อประชาชนชาวอเมริกันนะคะ ซึ่งทรัมป์ก็บอกว่าที่จริงตัวเองสามารถทำได้เลยโดยการออก executive order ออกมานะคะ เหมือนที่ออกมาในเรื่องของ payroll tax cut แล้วก็ eviction protection แล้วก็เรื่องของ Unemployment benefits นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมายกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น payroll tax cut ที่ล่าสุดก็มีปัญหาเพราะว่าเดโมแครตไปฟ้อง executive order ของทรัมป์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของ GAO ที่จะตัดสินนะคะว่าทรัมป์ผิดจริงหรือไม่ โดยข้อกล่าวหาก็คือหาว่าทรัมป์มีเจตนาไม่บริสุทธิ์แล้วก็เป็นการซื้อเสียงนะคะ ส่วนเรื่องของ unemployment benefits จาก executive order ของทรัมป์ตอนแรกที่ออกมาก็มีปัญหาเช่นกัน ที่ผู้นำจากเดโมแครตออกมาบอกว่าเป็นกฎหมายที่อ่อนแอใช้งานไม่ได้จริง แล้วก็ไหนจะมีผู้ว่าการรัฐต่างๆ ที่ออกมาคัดค้านอีก ซึ่งส่วนตัวลีก็คิดว่าดีนะคะที่ให้ทางสภาสหรัฐเป็นคนจัดการ เงิน stimulus check 2 จะได้ออกมาแบบไร้ข้อกังขานะคะ ถึงแม้ว่าจะรอนานหน่อยก็ตาม เพราะว่าจะต้องผ่านทางเดโมแครตแล้วก็ผ่านทางรีพับลิกัน แต่ว่าถ้าทรัมป์ออก executive order ฉบับ stimulus check 2 ออกมา อาจจะมีผลบังคับใช้ทันทีเร็วก็จริง แต่ถ้าสมมุติว่ามีใครฟ้องร้องขึ้นมา เงินอาจจะถูกหยุดชะงัก และเราก็อาจจะไม่มีวันได้รับเช็ครอบ 2 นะคะ ส่วนรายละเอียดของ stimulus check 2 นะคะ ล่าสุดก็คือทาง เดโมแครตและ Republican เห็นตรงกันที่จะให้จ่ายแก่ผู้ใหญ่ 1,200 เหรียญ แล้วก็สำหรับผู้สมรส 2,400 เหรียญนะคะ แต่ว่าสำหรับเด็ก เดโมแครตเสนอให้จ่าย 1,200 เหรียญต่อเด็ก 1 คนนะคะ แล้วก็จำกัดที่เด็ก 3 คนต่อ 1 ครอบครัว แต่ว่าทาง Republican เสนอให้จ่ายแค่ 500 เหรียญต่อเด็ก 1 คนนะคะ และหลังจากที่สภาสหรัฐหยุดทำงานมาตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ในระหว่างนั้นทางทำเนียบขาวแล้วก็ผู้นำเดโมแครตก็มีการเจรจา stimulus package มาตลอดเวลานะคะ ในระยะเวลาที่ผ่านมา แต่การเจรจาก็ยังไม่เป็นผลสักที ส่วนทางด้านสภาสหรัฐจะกลับมาทำงานแบบเต็มรูปแบบในวันพรุ่งนี้ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่า stimulus check 2 สรุปแล้วจะเอายังไง ไปต่อกันที่ข่าวการเมืองนะคะ ที่เป็นดราม่าใหญ่โตเพราะว่า Nancy Pelosi ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ และผู้นำจากพรรคเดโมแครตได้ไปทำผมที่ซาลอนแห่งหนึ่งในซานฟรานซิสโกในขณะที่กฎหมายที่นั่นเขายังไม่อนุญาตให้เปิดร้านเข้าไปนั่งทำผมนะคะ และในคลิปเพโลซี่ก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย ในขณะที่ทุกคนก็ใส่หน้ากากอนามัยกันหมด เพราะว่าเป็นช่วงของโรคระบาดโควิด-19 หลังจากที่เป็นข่าวดังนะคะ เจ้าของร้าน eSalon ที่ Nancy Pelosi ไปทำผมก็ได้รับผลกระทบหนักนะคะ จนต้องปิดร้านหนี เพราะว่าโดนสั่งให้ปิดแล้วก็ได้รับจดหมายข่มขู่มากมาย ทางเจ้าของร้านก็ได้เปิดระดมทุนเพื่อที่จะเอาเงินไปเปิดร้านซาลอนใหม่ ซึ่งล่าสุดยอดบริจาคก็สูงถึง 200,000 เหรียญ โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ 300,000 เหรียญสหรัฐ และจะปิดรับบริจาคนะคะ ส่วนที่หน้าบ้านของ Nancy Pelosi ก็ไม่น้อยหน้านะคะ มีคนไปปักหลักชุมนุมประท้วง เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเจ้าของร้านทำผม eSalon นะคะ โดยคนที่ไปประท้วงก็แต่งชุดทำผมมานะคะ แล้วก็บางคนก็มีหวี แล้วก็มีกิ๊บติดอยู่ที่ศีรษะด้วย และมีบางคนก็เอาไดร์เป่าผมนะคะ ไปแขวนที่ต้นไม้หน้าบ้าน Nancy Pelosi กว่าหลายสิบอัน ส่วนทางด้านเพโลซี่ก็ออกมาบอกว่าเจ้าของซาลอนต้องออกมาขอโทษเธอ และเธอจะไม่ไปขอโทษเจ้าของซาลอนเด็ดขาด ต่อไปเป็นการประกาศผู้โชคดีจากการประกวดคำขวัญช่อง LEE USA นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้ว ตอนแรกลีคิดว่าจะแจกแค่รางวัลเดียว แต่ว่ามีคนมาร่วมสนุกเยอะมากๆ วันนี้ลีก็จะแจกทั้งหมด 3 รางวัลนะคะ รางวัลแรกเป็นรางวัลปลอบใจละกันค่ะ ได้แก่ คุณพัชรานาวงจันทร์นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วย พิมพ์มายาวเหยียดเลยนะคะ นอกจากจะร่วมประกวดคำขวัญแล้ว ยังมีการไปบริจาคเลือด เอาบุญมาฝากผู้ชมช่อง LEE USA ด้วยค่ะ รางวัลต่อไปเป็นรางวัล Popular Vote นะคะ ได้แก่ คุณเยาวนุชเคนเนดีนะคะ นอกจากจะมีคนโหวตมามากที่สุดแล้ว ลียังชอบใจความเป็นนักสู้นะคะ ส่งเข้ามาหลายคำขวัญมากๆ มาถึงรางวัลชนะเลิศการประกวดคำขวัญช่อง LEE USA นะคะ ได้แก่ คุณจันสุรีชาคลิตนะคะ กับคำขวัญที่ถูกใจลีมากที่สุดนั่นก็คือ เข้าใจง่าย รู้ทันทีต้อง LEE USA นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยกันส่งคำขวัญเข้ามาร่วมประกวดคำขวัญดีๆ เพราะๆเยอะมากๆ ลีตัดสินใจมากจริงๆนะคะ อ่านหลายรอบแล้วก็ใช้เวลาแบบหลายวันกว่าจะตัดสินใจเลือกที่ถูกใจที่สุดได้ และผู้โชคดีทั้งหมด 3 ท่าน ก็อย่าลืมเข้าไปที่เพจของ LEE USA นะคะ จะลิงก์ไว้ที่ description box ด้านล่าง พอเข้าไปปุ๊บจะมีคำว่าส่งข้อความถึงลีนะคะ ก็กดเข้าไปแล้วก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ลีก็จะจัดส่งของรางวัลไปให้ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ สั้นๆ ได้ใจความ Happy Labor Day นะคะสำหรับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย